สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะ กลับมาพ้อกันกะมีเรื่องราวดีๆ สิมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่านะคะ ฉวีวรรณก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขเนาะค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิดเนาะค่ะ ร้านชำน้อยๆแบบร้านฉวีวรรณก็ได้รับผลกระทบคือกันเนาะค่ะ เนื่องจากรอบนี้มันแบบเกิดต่อเนื่อง เกิดขึ้นมาโดนเนาะค่ะ ก็ได้รับผลกระทบการค้าการขายมันก็เงียบๆลงไปหลายอยู่ค่ะ ตามที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วเนาะค่ะ ว่าสิมาเล่าสู่ฟังค่ะว่า ข้อควรระวังในการซื้อสินค้ามาขายนะคะ ว่าสินค้าแบบใดที่ควรซื้อบ่ควรซื้อมันเป็นจั่งใด กะเดี๋ยวไปฟังกันเลยเนาะค่ะ ค่ะ กะบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้น ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้ฉวีวรรณก็สิมาแชร์ประสบการณ์ในการเปิดร้านขายของชำเนาะค่ะ ว่าควรสิซื้อสินค้าอิหยังมาขายแหน่ในร้านชำเนาะค่ะ คือโดยหลักๆเนาะค่ะ ร้านขายของชำ พวกเครื่องปรุงของใช้ต่างๆ มันก็เป็นสินค้าหลักๆที่ต้องมีทุกร้านอยู่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าโดยปกติร้านขายของชำก็สิหาสินค้ามาเสริมนอกเหนือจากพวกเครื่องปรุงแล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันเนาะค่ะ เพื่อให้มันมีรายได้เนาะค่ะ สินค้าที่ควรสิซื้อมาขายเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็คิดว่าเริ่มตั้งแต่ของใช้ ตั้งแต่รองเท้า เสื้อผ้า หมวก ก็คือควรสิซื้อมาขายในร้านได้ค่ะ คือซื้อมาขายได้ แต่ว่าให้เฮาสังเกตเนาะค่ะว่าพื้นที่ของเฮาน่ะค่ะ มันเอาสินค้าแบบใดมาขายจั่งสิเหมาะ อย่างเช่นเนาะค่ะ ฉวีวรรณเอารองเท้ามาขาย รองเท้าแถวร้านฉวีวรรณเนาะค่ะ สิเป็นคนทำงานแบบใส่รองเท้าแบบสบายๆ ไปไฮ่ไปนาอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เอารองเท้าแตะที่ราคาบ่สูงมาขาย ราคา 50-60 บาทมาขายจั่งซี้ค่ะ ก็สิขายได้ขายง่าย ถ้าเป็นรองเท้าที่ราคาหลักร้อยขึ้นไปก็สิขายยากแหน่จั่งซี้เนาะค่ะ ก็คือเอาสินค้ามาให้มันเหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละพื้นที่จั่งซี้เนาะค่ะ ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ แถวร้านฉวีวรรณสิเป็นชุมชนก็คือสิเฮ็ดนา กรีดยางประมาณนี้เนาะค่ะ ฉวีวรรณก็มีหมวกมาขาย มีหมวกผ้าสำหรับคลุมหน้าแบบนี้มาขายก็สิขายได้เรื่อยๆ จั่งซี้เนาะค่ะ หรือเป็นพวกกางเกง กางเกงวอร์มก็สามารถขายได้ค่ะ แต่ว่าแต่ละอย่างฉวีวรรณซื้อมาก็ซื้อด้วยความระมัดระวังค่ะ บ่ได้ซื้อมาหลายเนาะค่ะ เพราะว่าทุนเราบ่หลายค่ะ ถ้าเราไปลงสินค้าตัวใดตัวหนึ่งหลายๆ ละมันบ่ได้หมุนเวียนออกดู๋นะคะ ทุนเราก็สิไปจมอยู่หม่องหั้นเนาะค่ะ ก็คือซื้อแบบอย่างระมัดระวัง สินค้าทุกโตที่มันเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันน่ะค่ะ สามารถซื้อมาขายได้ แต่ว่าให้มันเหมาะสมกับพื้นที่เนาะค่ะ ถ้าเราเอาอย่างเช่นกระเป๋าที่แบบหรูๆ มาวางขายอยู่พื้นที่ร้านฉวีวรรณที่อยู่บ้านนอก คนส่วนใหญ่ทำงาน ทำสวน ทำนาอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ แบบนี้ก็สิขายยาก แต่ว่าบางพื้นที่ก็อาจสิเหมาะกับสินค้าที่แบบหรูหราราคาแพงแบบนี้เนาะค่ะ ก็คือให้สังเกตสภาวะแวดล้อมในบริเวณที่เราอยู่นะคะ เลือกสินค้าก็คือให้เหมาะสมกับพื้นที่จั่งซี้ค่ะ สินค้าเราก็จั่งสิขายได้เรื่อยๆ บ่ค้างสต็อกจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็สินค้าต่อมา สินค้าอิหยังที่บ่ควรซื้อมาขายเนาะค่ะ กรณีร้านฉวีวรรณน่ะค่ะ คือตอนเปิดร้านใหม่ๆ เนาะค่ะ ฉวีวรรณซื้อ คือเคยลงผักขายค่ะ แต่ว่าร้านฉวีวรรณเนาะค่ะ ทำเลก็คือสิอยู่นอกข้างหมู่บ้าน บ่ได้อยู่กลางชุมชน ฉวีวรรณเคยเอาผักมาขายแล้วมันขายบ่ได้ เพราะฉะนั้นสินค้าที่บ่ควรซื้อมาขายในร้านฉวีวรรณก็คือสิเป็นของที่เน่าเสียง่ายเนาะค่ะ ฉวีวรรณปัจจุบันก็คือสิเอาพวกอาหาร พวกของสดก็คือสิเป็นอาหารแช่แข็งเนาะค่ะ มีปลาทูที่แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็มีหมู มีไก่ มีปลาหมึก มีกุ้ง ทุกอย่างค่ะ คือเอามาแช่แข็งไว้โดยที่บ่ได้ต้องกังวลว่ามันสิเน่าสิเสียเนาะค่ะ แต่ว่าผักฉวีวรรณเคยเอามาแล้วมัน ถ้าเราเกิน 2 มื้อหรือ 3 มื้อมันสิขายบ่ได้ มันต้องถิ่ม การที่เราถิ่มสินค้าขายบ่หมดเนาะค่ะ มันก็คือต้นทุนที่เราต้องไปลงทุนเนาะค่ะ บ่มีกำไรแล้วแถมต้นทุนหายไปอีก ฉวีวรรณก็มีความเสียดายเนาะค่ะ ที่มันต้องถิ่มสินค้า ก็เลยตัดใจบ่เอาสินค้าประเภทแบบนี้มาขายเนาะค่ะ ผักที่ขายได้ก็สิเป็นผักที่ปลูกอยู่ข้างบ้านเนาะค่ะ อย่างเช่นเป็นกะเพรา เป็นตะไคร้จั่งซี้เนาะค่ะ หรือมะละกอที่มันกำลังออกลูก คือบักหุ่งบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็ขายได้เรื่อยๆ ประมาณนี้ค่ะ มื้อนี้ ฉวีวรรณกะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังเพื่อเป็นข้อมูล สินค้าตัวใดที่สิเหมาะมาขายกับพื้นที่ของเฮา ถ้าเฮาเลือกหยิบมาถูก เฮาก็สิขายได้ค่ะ กะสังเกตหรือบ่กะสังเกตฟังจากเสียงลูกค้าเนาะค่ะ ที่เพิ่นมาถามหาว่าน่าสิเอาสินค้าตัวนี้มาขาย มาหยังจั่งซี้ เฮาก็สังเกตแล้วก็ลองหามาตามที่เพิ่นสั่ง ถ้าหามาได้จั่งซี้เนาะค่ะ กะประมาณนี้ค่ะ สินค้าที่ควรซื้อมาขายกับบ่ควรซื้อมาขาย ตามประสบการณ์ร้านฉวีวรรณเนาะค่ะ ร้านอื่นอาจสิบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะค่ะ ก็ฟังไว้เพื่อเป็นข้อมูลเนาะค่ะ เอาไปปรับใช้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ถ้าไผคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แหน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวดีๆก็สิมาเล่าสู่ฟังอีกค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ